ครับผมสวัสดีครับ ผมกับผมหนุ่มอีสาน Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาดู ข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับ เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่มีราคาแพงที่สุดของข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เรากำลัง นี่ครับ ทุ่งนาแปลงนี้ทุ่งนาของผมเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับหรือว่าข้าวเหนียวสันป่าตอง ดูได้นะครับรวงใหญ่ๆนะครับ งามมากตอนนี้ นี่ครับ รวงหนึ่งโอ้ นี่ครับ พื้นที่สามไร่นะครับ ระหว่างเก็บเกี่ยวจะได้กี่กระสอบนะครับ รอดูกัน นี่วิสานใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ งามๆนะ